สวัสดีครับ ก็มาถึงคอร์สที่ 3 นะครับ เป็นวิดีโอแนะนำ SalePage ของเราเนาะ ความสามารถของ SalePage นะครับ หรือว่าคอร์สนี้นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปแต่ละอันนะครับ จะแตกต่างกันเนาะสำหรับคอร์สนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของคอร์สได้ที่นี่นะครับ แล้วก็ผมมีตัวอย่างเว็บไซต์นะ เข้าไปดูตัวอย่างเว็บไซต์กันเลยนะครับสำหรับคอร์สนี้เนี่ยความสามารถของเขานะครับ ก็คือจะมีในส่วนของตัวปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ มีปุ่ม ไลน์ นะครับ ปุ่มโทร ปุ่มแชทนะ แล้วก็แจ้งเตือนทาง ไลน์ ได้นะครับ เมื่อมีคนซื้อเนาะ คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ salecosmetic.com นะ สำหรับคอร์สนี้นะครับ เราก็จะมาทำเว็บแบบนี้กันนะครับ ก็จะมีข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับเราอะไรพวกนี้นะครับ มีครบหมดทุกอย่างเลยเนาะ สามารถใส่รูปภาพนะครับ วิดีโอนะครับ ข้อมูลต่างๆที่เป็น เซลเพจของเราสามารถทำได้เลยเนาะ แล้วก็สามารถใส่ข้อมูลอื่นๆได้ด้วยนะครับ ก็ในคอร์สนี้เนี่ยจะมีบอกทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ปุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ โทร แชท นะครับ พวกนี้มีหมดเลยเนาะ ข้อดีของเขาอีกอันนึงนะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นได้นะครับ เนี่ยกดครั้งเดียวเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวข้อความทั้งหมดนะครับ ในเว็บเราเนาะ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นภาษาอื่นได้หมดเลยนะ ตามที่เราต้องการนะครับ เนี่ย อิตาเลียนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> เป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่รวมกับในส่วนของตัวภาพนะครับ ก็คืออันไหนที่เป็นข้อความนะ เขาจะเปลี่ยนให้เราหมดเลยนะครับ ถามว่าแปลถูกต้องไหมนะครับ ก็ ถ้ามีคนแปลแนะนำทำอีกอันหนึ่งดีกว่านะครับ ทำอีกเว็บหนึ่งแล้วก็ slash เป็นภาษาดีกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าต้องการความรวดเร็วนะครับ อันนี้เนี่ยคือสามารถแปลเป็นภาษาที่เราต้องการได้นะครับ เขาก็จะแปลจาก Google Translate นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เขาก็ยังมีในส่วนของตัว ที่เรานะครับสามารถ ซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะครับ ก็สมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คลิกซื้ออันนี้ไปเลยนะครับ ก็สามารถซื้อขายได้จริงเนาะ ก็เขาจะมีบอกนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเราสามารถกำหนดเป็นแบบนี้ได้นะครับ ต้องการเอา 10 อันเลย ราคาถูกจังนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการชำระเงินก็จะเป็นโอนเข้าบัญชีลูกค้าก็สามารถ Copy ได้ที่บัญชีตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการโอนเนาะ แล้วก็ค่อยมา อัปโหลดสลิปทางนี้ได้นะครับ เนี่ยก็เลือกไฟล์อัปโหลดไปได้นะ แล้วก็ใส่ข้อมูลในการจัดส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออีเมลเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งนะ ทันทีที่เรากดสั่งซื้อสินค้านะครับ เขาก็จะส่งข้อมูลต่างๆนะครับ มาให้เราทางอีเมลทาง ไลน์ นะครับ แล้วแต่เราจะกำหนดได้เลยเนาะ ก็เป็นความสามารถพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบของ คอร์สนี้นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะ โอเคสำหรับคอร์สที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นคอร์สใหม่ที่สุดนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ รวมหลายๆอันแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งนี้แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ต้องการที่จะซื้อธีมนะครับ หรือว่าไม่ต้องการที่จะซื้อ ปลั๊กอินเพิ่มเติมนะครับ ผมก็แนะนำคอร์สแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการแบบว่าเหมาไปเลยนะครับ 3 คอร์สก็ราคา 2,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าซื้อแยกๆก็ 900 บาทนะครับ วิธีการซื้อนะครับ เหมือนเดิม <laughs> โอนเข้าบัญชีตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รบกวนขออีเมลเบอร์โทรนะครับ แจ้งผมมาหน่อยเนาะทางเบอร์โทรนี้นะครับ หรือว่าทาง LINE แอดตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าทางอีเมลก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วเนาะท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะทำเซลเพจต้องการสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถมาดูคอร์สนี้ได้นะครับ ก็คิดว่าทั้ง 3 วิดีโอ 4 วิดีโอนะครับ มีอันที่รวมให้ด้วยเนาะน่าจะตอบโจทย์แล้วก็อธิบายให้กับท่านที่สนใจจะสร้างเซลเพจเป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเลือกคอร์สไหนดีนะ แล้วก็ถ้าเรายังไม่เคยเรียนด้วยกันมาก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะ ทั้งนี้นะครับใครที่เข้าเรียนแล้วนะทำไม่ได้หรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามผมได้นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็แจ้งมานะครับ เดี๋ยวจะได้นัดวันรีโมทไปดูกันเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันในคอร์สนะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีคนอุดหนุน <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ